ยามบ่ายคล้อยในหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าใหญ่ที่ชื่อว่าบ้านโคกผา เสียงตำครกโครกคราก ผสมกับเสียงไก่ขัน และเด็กวิ่งเล่นไปมา เป็นภาพชินตาที่บ่งบอกถึงความสงบสุขในแต่ละวัน ผู้ใหญ่ดอนในวัยห้าสิบปลายๆ เรือนผมที่เริ่มแซมขาวประปราย แต่แววตายังคงคมกริบและเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขากำลังนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน พลางใช้หินลับมีดพกคู่ใจที่คมกริบจนสะท้อนเงาใบหน้า เขาลับมันอย่างใจเย็นราวกับเป็นกิจวัตรประจำวัน ทันใดนั้นเอง ความเงียบสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงฝีเท้าอันเร่งรีบและเสียงหอบหายใจอย่างหนักหน่วง น้อย เด็กหนุ่มวัยราว สิบเจ็ด ปี มันเป็นเพื่อนของไอเด่นลูกชายแก่ วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในหมู่บ้าน สภาพของมันเต็มไปด้วยเหงื่อไคล เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนดินโคลน ดวงตาเบิกโพลงฉายแววหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด มันวิ่งตรงปรีมายังบ้านของผู้ใหญ่ดอนอย่างไม่คิดชีวิต ราวกับมีอะไรบางอย่างไล่หลังมาติดๆ ผู้ใหญ่ดอน ผู้ใหญ่ดอนครับ เสียงของน้อยสั่นพร่าปนสะอื้นจนแทบจับใจความไม่ได้ ผู้ใหญ่ดอนเงยหน้าขึ้นจากมีดในมือ มองน้อยด้วยความสงสัยระคนฉงน มีอะไรวะไอ้น้อย เอ็งวิ่งมาสลิ้นห้อยเชียว น้อยพยายามรวบรวมลมหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะเอ่ยปากออกมาด้วยเสียงอันสั่นเทาและแตกพร่า เด่น ไอ้เด่นครับ มัน มันถูกเสือกัดตายแล้ว คำพูดเพียงไม่กี่คำนั้น ราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจผู้ใหญ่ดอน ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงในทันที ดวงตาคมกริบเบิกกว้างด้วยความตกใจ หินลับมีดในมือหลุดร่วงลงกระทบพื้นดังตุ๊บ ความโศกเศร้าเข้าจู่โจมอย่างกระทันหัน หัวใจของผู้เป็นพ่อบีบรัดจนเจ็บปวดไปทั่วทั้งอก ความโกรธแค้นพุ่งพล่านขึ้นมาแทนที่ความตกใจในเวลาอันรวดเร็ว ลูกชายเพียงคนเดียวของเขาถูกเสือร้ายพรากชีวิตไปแล้วอย่างนั้นหรือ ภายในใจของชายชาติพรานป่าอย่างผู้ใหญ่ดอน เต็มไปด้วยคำสาบาน เขาจะต้องตามล่าเสือตัวนั้นไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม เขาจะต้องตามล่าเสือตัวนั้นไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ดึกดื่นคืนนั้น นอกจากผู้ใหญ่ดอนที่นอนไม่หลับเพราะความกระวนกระวายใจ ภายในกระท่อมหลังเล็กหลังหนึ่งที่ปลูกอยู่ห่างจากชาวบ้านพอสมควร ชายหนุ่มวัยกลางคน ใบหน้าคมเข้ม ร่างกายเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ภาษาขอมโบราณ เขากำลังนั่งสวดคาถาภาษาแปลกๆ คล้ายกำลังนั่งทำพิธีบางอย่าง นานพักใหญ่เมื่อพิธีทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาจึงหยิบของบางอย่างเร่งรี่ลงจากกระท่อม แล้วมุ่งตรงเข้าไปยังหมู่บ้านทันที รุ่งอรุณของวันใหม่ไม่ได้นำพาความสดใสมาสู่หมู่บ้านโคกผา ผู้คนต่างมองหน้ากันด้วยความเศร้าสร้อยและหวาดหวั่น ขณะที่ผู้ใหญ่ดอนไม่รอช้า เขาเตรียมตัวเข้าป่าด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาเต็มไปด้วยไฟแค้น เขาเลือกอาวุธคู่กายยังปืนลูกซองยาว พร้อมย่ามที่บรรจุข้าวของจำเป็นสำหรับการค้างแรมในป่าลึก เพียงไม่นาน คณะเดินทางก็มารวมตัวกันหน้าบ้านผู้ใหญ่ดอน ประกอบด้วยลูกน้องคนสนิทสามคน ทิดจันทร์ทิดสม และพรานเสือ ทั้งสามคนยืนสงบนิ่งรอคำสั่งจากผู้นำ นอกจากนี้ยังมีคำผา พรานรุ่นลูก ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เขาเสนอตัวที่จะออกไปช่วยตามล่าเสือร้ายในครั้งนี้ด้วย และน้อยเด็กหนุ่มผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เขายืนตัวสั่นเทาอยู่ไม่ไกล ใบหน้ายังคงซีดเผือดด้วยความกลัวไม่หาย ผู้ใหญ่ดอนกวาดสายตามองทุกคนอย่างช้าๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเราจะเข้าไปตามหาไอ้เด่น และจัดการกับไอ้เสือร้ายตัวนั้นให้สิ้นซาก พวกเองพร้อมไหม พร้อมครับพ่อผู้ใหญ่ ทุกคนตอบรับอย่างพร้อมเพรียง ไป คำสั่งสั้นๆนั้นทำให้ทั้งหกชีวิตมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกทันที แต่ละคนแบกย่ามและอาวุธประจำกาย พวกเขาก้าวเดินตามหลังผู้ใหญ่ดอนอย่างมุ่งมั่น ไม่มีใครปริปากพูดคุยกันอีก เมื่อลับหลังหมู่บ้านทั้งหกชีวิตก็ก้าวเข้าสู่ป่าลึก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงเสียงใบไม้แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้า และเสียงแมลงป่าที่ดังระงม เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นภารกิจตามล่าที่เดิมพันด้วยชีวิต ผู้ใหญ่ดอนเดินนำหน้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึง ส่วนลูกน้องอีกสามคนอย่างทิดจันทร์พรานเสือและทิดสมเดินตามมาติดๆท่าทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกรงและประหม่าดูไม่คุ้นชินกับการเข้าป่าลึกเท่าใดนัก ผิดกับคำผาที่เดินอย่างมั่นใจ ราวกับรู้จักผืนป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี ผู้ใหญ่ข้าว่าให้ข้านำทางจะดีกว่า คำผาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพ พวกของผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้เข้าป่าลึกเท่าไหร่ข้ารู้จักป่าแถวนี้ดีกว่าใคร ผู้ใหญ่ดอนหันมามองคำผาด้วยแววตาครุ่นคิด แต่เมื่อเห็นท่าทางไม่มั่นใจของลูกน้องทั้งสามคนแล้ว เขาก็พยักหน้าให้ เออ ได้สิ คำผายิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนจะเดินขึ้นไปเป็นผู้นำทางแทน การเดินทางในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่น แต่แล้วเมื่อยามบ่ายคล้อย สภาพอากาศก็เริ่มแปรปรวน พายุฝนโหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้การเดินทางไปยังเป้าหมาย เป็นไปอย่างยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิม เสียงสัตว์ป่าที่กรีดร้องราวกับจะเตือนภัย สร้างความหวาดหวั่นให้แก่ทุกคน เมื่อฟ้าเริ่มมืด ทุกคนตัดสินใจตั้งแคมป์พักแรมบนพื้นดินใกล้ลำธาร กองไฟถูกจุดขึ้นเป็นแสงสว่างเดียวในความมืดมิด เสียงไม้ดังเปาะแปะท่ามกลางความเงียบงันของป่า ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น เสียงโหยหวนคล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ ก็ดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆกองไฟ ทิดสมตัวสั่นด้วยความกลัว เสียงอะไรน่ะ พ่อผู้ใหญ่ เสียงนกแสก คำผาตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แล้วเงาปริศนาก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผ่านหน้ากองไฟไป ทิดจันทร์อุทานด้วยความตกใจ นั่น นั่นตัวอะไรกัน ไม่เป็นไรหรอกพวกเราอย่าตื่นกลัวไปเลย ผู้ใหญ่ดอนพยายามปลอบใจลูกน้อง แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มดังขึ้นรอบๆที่พัก ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆคณะของพวกเขาตลอดทั้งคืน สร้างความหวาดผวาให้ทุกคนจนไม่ได้หลับได้นอน เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนต่างมีใบหน้าอิดโรย ดวงตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอนหลับพักผ่อน แต่ผู้ใหญ่ดอนก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะเขาไม่สามารถปล่อยให้เสือตัวนั้นลอยนวลได้ เช้าวันที่สองของการเดินทาง ทุกคนออกเดินเท้าต่อด้วยความมุ่งมั่นที่มากขึ้นกว่าเดิม แม้จะเหนื่อยล้าจากคืนที่ผ่านมาก็ตาม ผู้ใหญ่ดอนจ้ำเท้าเดินนำหน้าอย่างไม่ลดละ โดยมีคำผาคอยชี้ทางให้เป็นระยะระยะ ในทุกย่างก้าวที่เดิน อุปสรรคก็ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ต้นไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทาง ฝูงงูพิษที่เลื้อยผ่านหน้าอย่างน่าหวาดเสียว หรือแม้กระทั่งพื้นดินที่เต็มไปด้วยโคลนดูด ต่างทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก และในทุกๆ ครั้งที่เกิดปัญหา คำผาจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอ ทั้งการใช้มีดพระถากถางทาง การใช้เชือกมัดลูกน้องเพื่อดึงขึ้นจากโคลน และในทุกๆ ครั้ง เขามักจะเหลือบมองผู้ใหญ่ดอนอย่างมีความหมายบางอย่างทำให้ผู้ใหญ่ดอนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างขึ้นมา ในระหว่างการเดินทาง ผู้ใหญ่ดอนหันไปถามน้อยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย ไอ้น้อยทำไมพวกเอ็งเข้ามาไกลขนาดนี้วะ ที่นี่มันคือโป่งดินดำใช่ไหมหรือไง พรานส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่มีใครเขาอยากจะย่างกรายเข้ามาที่นี่หรอก น้อยก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิด คือพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาที่นี่เลยครับผู้ใหญ่ ตอนแรกเราแค่ออกไปนั่งห้างธรรมดา นอนรอยิงสัตว์สักคืนก็จะพากันกลับ แต่แล้วมันก็มีกวางเขางามตัวหนึ่งโผล่มาให้เห็น กวางตัวนั้นมันแปลกมากครับ มันฉลาดราวกับรู้ว่ามีคนตามมันมา มันโผล่มาให้เห็นแค่แวบๆ แล้วก็หายไป ทำให้ไอเด่นกับผมต้องตามมันเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงที่โป่งดินดำแห่งนี้แหละ คำอธิบายของน้อยทำให้ผู้ใหญ่ดอนขมวดคิ้วแน่นด้วยความไม่พอใจ เพราะความโลภอยากได้กวางตัวเดียว พวกเอ็งถึงต้องมาเสี่ยงชีวิตในที่อันตรายแบบนี้หรือไง เขาขึ้นเสียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรไปมากกว่านั้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว ลูกชายของเขาก็ไม่สามารถกลับมาได้อีก แล้วเมื่อดวงตะวันขึ้นสู่จุดสูงสุดในเวลาเที่ยงวัน คณะเดินทางก็มาถึงบริเวณที่ไอ้น้อยเคยเล่าให้ฟัง และในที่สุดก็พบกับซากศพของเด่นที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นดิน สภาพศพที่ถูกทำร้ายจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ใหญ่ดอนอย่างแสนสาหัส เขาเดินเข้าไปหาซากร่างของลูกชายอย่างช้าๆ มือของเขาสั่นระริกด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง ไอ้เด่น ผู้ใหญ่ดอนพึมพำเสียงแผ่วเบา ขณะที่คำผาเดินเข้ามายืนข้างๆ มันมันถูกทำร้ายอย่างเหี้ยมโหดเลยนะจ๊ะผู้ใหญ่ ในขณะที่ทุกคนกำลังเศร้าโศกและสำรวจบริเวณรอบๆ จู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัดลงอย่างฉับพลัน น้อยถึงกับตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว เขารู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร และแล้วดวงตาคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ มันคือดวงตาของเสือขนาดมหึมา ที่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาราวกับจะบอกว่ามันเฝ้ารอคอยให้พวกเขาเข้ามาหา ผู้ใหญ่ดอนตัดสินใจว่ายังไงเสือก็ต้องกลับมากินซากของมัน เขาจึงให้ทุกคนช่วยกันขัดห้างเพื่อรอยิงเสือ โดยแบ่งเป็นสองห้าง ห้างละสามคน โดยเลือกต้นไม้ใกล้ๆกับซากศพของไอเด่น ทุกคนเฝ้ารอคอยอย่างใจจดจ่อ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงคืน เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติดี มีเสียงนกร้อง เสียงจักจั่นและเสียงสัตว์กลางคืนร้องปกติ แต่หลังจากเที่ยงคืนไปได้ไม่นาน กลับมีเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ซากศพของไก่เด่นที่นอนแน่นนิ่งอยู่เบื้องล่าง ค่อยๆขยับตัว ลุกขึ้นมาได้อย่างน่าประหลาด ร่างกายของมันบิดเบี้ยวผิดรูป พยายามขยับกระดูก ขยับแขนขา และหัวที่เคยหักได้กลับเข้าที่ ก่อนที่มันจะค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้ยังต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่บนห้างทำให้ทุกคนตื่นตะลึง โดยเฉพาะลูกน้องของผู้ใหญ่ดอนทั้งสามที่ตัวสั่นด้วยความกลัวจนแทบจะตกจากห้าง ทันใดนั้น พรานคำผาได้ตัดสินใจยกปืนขึ้นมา บริกรรมคาถาแล้วยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดเพื่อสยบอาถรรพ์และในนาทีนั้น ภาพที่พวกเขาเห็นก็หายไป ซากศพของไอ้เด่นยังคงนอนอยู่ที่เดิม ราวกับภาพที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เป็นเพียงภาพมายาหลอนที่ผีป่าผีไพรสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกหลอนผู้คนที่อยู่บนห้าง แต่แล้วในทันใดนั้นเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังหายใจด้วยความโล่งอก เงาตะคุ่มดำของเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ ก็ค่อยๆเยื้องย่างเข้ามาใกล้ซากศพของไอ้เด่น มันส่งเสียงคำรามลั่นเหมือนเย้ยหยันผู้ที่อยู่บนห้าง ผู้ใหญ่ดอนที่เพิ่งหายจากอาการตกตะลึงเมื่อครู่ ยกปืนขึ้นยิงใส่เสือตัวนั้นทันที แต่เสือตัวนั้นก็ไวเหลือเกิน มันโจนทะยานหนีกลับเข้าไปในความมืดของป่า ผู้ใหญ่ดอนทำได้เพียงกัดฟันแน่นด้วยความโกรธแค้น หลังจากเหตุการณ์นั้นจนถึงรุ่งเช้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก รุ่งเช้ามาถึงพร้อมกับบรรยากาศอันหนักอึ้งและตึงเครียด ทุกคนต่างอิดโรยจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ผู้ใหญ่ดอนไม่ยอมให้ความเหนื่อยล้ามาบั่นทอนความมุ่งมั่นของเขาได้ เขามองซากร่างของลูกชายที่ไร้ลมหายใจแล้วกำหมัดแน่นด้วยความเจ็บปวด พวกเอ็งแบกร่างไอเดนกลับหมู่บ้านไปก่อน ผู้ใหญ่ดอนหันไปสั่งลูกน้องทั้งสามคน ข้าขอจัดการกับไอเสือตัวนั้นก่อน เสร็จแล้วจะตามกลับไปทีหลัง พรานเสือและทิดสมรีบเข้ามาช่วยกันแบกซากร่างของเด่นด้วยสีหน้าประมา แต่ทิดจันกลับลังเล แต่ผู้ใหญ่ครับมันอันตรายเกินไปให้ข้าอยู่ช่วยอีกคนเถอะนะ อย่าเลยไอ้ทิดจันข้าตัวคนเดียวคล่องแคล่วกว่า ผู้ใหญ่ดอนตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวข้าจะไปกับพ่อผู้ใหญ่เอง ยังไงซะป่าแถบนี้ข้าก็รู้จักมันดีกว่าใครๆ คำผาที่ยืนอยู่ข้างๆ ยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น เอ็งก็ด้วยไอ้น้อย อยู่ช่วยข้ากับพ่อผู้ใหญ่ เอ็งคือตัวต้นเหตุ ไอ้น้อยถึงกับสะดุ้ง แต่มันก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธออกไป ผู้ใหญ่ดอนมองคำผาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยระคนกับความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่เขาก็พยักหน้าให้ เอาอย่างนั้นก็ได้ หลังจากนั้นลูกน้องทั้งสามก็เริ่มเดินทางกลับหมู่บ้านไปพร้อมกับร่างของเด่น เหลือเพียงผู้ใหญ่ดอนคำผาและไอ้น้อยเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ ความโกรธแค้นทำให้ผู้ใหญ่ดอนตัดสินใจที่จะตามล่าเสือร้ายตัวนั้นต่อไป เขาไม่ยอมปล่อยให้มันลอยนวลไปได้ การเดินทางที่เดิมพันด้วยชีวิตจึงได้เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่ไม่ใช่การตามล่า แต่เป็นการเดินเข้าสู่กับดักที่ถูกวางเอาไว้เป็นอย่างดี ผู้ใหญ่ดอนคำผาและไอ้น้อยยังคงสะกดรอยตามเสือร้ายต่อไป จนมาถึงบริเวณที่โล่งกว้างแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่าเนินเขาหัวโล้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไร้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม และในที่สุดเสือร้ายตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันเดินออกมาจากพุ่มไม้อย่างสง่างาม ดวงตาของมันเป็นประกายวาวับในความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ผู้ใหญ่ดอนยกปืนขึ้นเล็งไปที่หัวของมันอย่างแม่นยำ แต่มันกลับว่องไวเกินกว่าจะยิงถูก ขณะที่ผู้ใหญ่ดอนกำลังจะเหนี่ยวไกปืนอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่ดอน ผู้ใหญ่ดอนหันขวับไปมอง ไอ้น้อยที่ยืนอยู่ข้างๆ มันเผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความแค้น แล้วความจริงอันน่าตกใจก็ถูกเปิดเผยออกมาในทันทีคำผาเดินเข้ามาใกล้ผู้ใหญ่ดอนช้าๆ พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียด ผู้ใหญ่ดอนคงจะสงสัยใช่ไหม ว่าทำไมเสือตัวนั้นถึงได้ฉลาดและไวกว่าเสือธรรมดา ผู้ใหญ่ดอนถึงกับอึ้งเมื่อเห็นท่าทางและแววตาของคำผา แก แกกำลังจะบอกว่า คำผายิ้มเยาะ ใช่แล้วข้ากับไอ้น้อยไม่ได้พาผู้ใหญ่มาตามล่าเสือ แต่เราพาผู้ใหญ่มาที่นี่เพื่อชำระแค้นในอดีต ผู้ใหญ่ดอนมองหน้าคำผาด้วยแววตาที่สับสนและคับแค้น หมายความว่ายังไง แกกับไอ้น้อย พวกแกต้องการอะไรกันแน่ คำผายิ้มเยาะด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือก แกจำเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนได้หรือเปล่า ที่แกกับพวกพ้องบุกเข้าปล้นหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่า เพื่อชิงเงินทองของชาวบ้าน แล้วก็ฆ่าล้างโคตรชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้าน คำพูดของคำผาราวกับสายฟ้าฟาดกลางใจ ผู้ใหญ่ดอนถึงกับตัวแข็งทื่อ ใบหน้าซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด ความทรงจำที่เขาเคยพยายามลืมเลือนไปตลอดชีวิต กลับหวนคืนมาอย่างชัดเจน เขากับลูกน้องโจร ได้ทำการปล้นสะดมชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากต่างถิ่น และลงมือฆ่าทุกคนอย่างเหี้ยมโหด เพื่อปิดปากไม่ให้เรื่องราวแพร่งพรายออกไป คำผายกมือขึ้นชี้ไปที่น้อย ครั้งนั้นมีเด็กน้อยที่รอดมาได้สามคน คือข้า ไอ้น้อย และก็ไอ้คำปันน้องชายข้า คำผาขยับเข้ามาใกล้ๆผู้ใหญ่ดอน เราใช้ชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบาก ตั้งใจฝึกฝนทั้งวิชาพลาน วิชาอาคม จนกระทั่งสืบรู้ว่าพวกแกไปตั้งรกรากอยู่ที่ไหน จึงได้แฝงตัวเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อทำการแก้แค้น คำผากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต พวกเราเฝ้ารอคอยวันนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ความโกรธ ความเศร้า และความแค้นผสมปนเปกันในหัวของผู้ใหญ่ดอน เขามองคำผาและไอ้น้อยสลับกันอย่างไม่เชื่อสายตา นี่ไม่ใช่การตามล่าเสือ แต่คือการถูกตามล่าโดยคนที่เขาเคยทำร้ายในอดีต แล้วไอ้เด่นล่ะ ลูกชายของข้ามันเกี่ยวอะไรด้วย ผู้ใหญ่ดอนถามด้วยเสียงสั่นเครือ มันเป็นเพียงแค่เหยื่อที่ใช้หลอกล่อผู้ใหญ่ให้ออกมาจากหมู่บ้าน ทุกวันนี้ผู้ใหญ่หมกตัวอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกไปไหน ระแวงทุกอย่าง คงเพราะไปสร้างศัตรูไว้เยอะ วิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะล่อเสือให้ออกมาจากถ้ำ <laughs> คำผายิ้มเหี้ยมออกมาอย่างสะใจ ในขณะที่ความจริงทั้งหมดกำลังถาโถมเข้าใส่ผู้ใหญ่ดอนอย่างไม่ทันตั้งตัว เสือตัวนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาของมันเป็นประกายวาววับราวกับเปลวไฟที่กำลังลุกโชน ความรู้สึกผิดและความโกรธแค้นตีกันอยู่ในใจของผู้ใหญ่ดอนจนแทบคลั่ง แต่แล้วคำผาก็กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แกคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเสือตัวนี้ถึงได้ฉลาดและไวกว่าเสือทั่วไป ผู้ใหญ่ดอนมองเสือตัวนั้นอย่างสับสนและไม่เข้าใจ แล้วคำผาก็ยิ้มอย่างมีเลศในก่อนจะเอ่ยความจริงสุดท้ายที่ทำให้ผู้ใหญ่ดอนถึงกับตัวแข็งทื่อ เพราะมันไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือเสือเย็นที่เกิดจากการแปลงกายด้วยวิชาอาคมของไอ้คำปันน้องชายข้าเอง ข้าเพียงต้องการให้ชาวบ้านเชื่อว่าการตายของผู้ใหญ่เกิดจากการถูกเสือกัดตายก็เท่านั้น ทันใดนั้น เสือตัวมหึมาก็ค่อยๆยืนขึ้นด้วยสองขาหน้าของมัน ร่างกายของมันเริ่มบิดเบี้ยวและเปลี่ยนรูปกลับคืนสู่ร่างของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยรอยสักยันต์ ร่างนั้นคือร่างของคำปันน้องชายของคำผานั่นเอง เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ผู้ใหญ่ดอนก็รู้แล้วว่า เขาได้เดินเข้ามาสู่กับดักของคำผาและน้องชายอย่างไร้ทางหนี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการวางแผนที่ซับซ้อนและยาวนาน เพื่อที่จะได้ชำระแค้นกันอย่างถึงที่สุดบนเนินเขาหัวโล้นแห่งนี้ แสงสุดท้ายของวันก็ลับขอบฟ้าไป ทิ้งให้เนินเขาหัวโล้นตกอยู่ในความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่สาดส่องลงมาอย่างริบหรี่ ผู้ใหญ่ดอนยืนตัวสั่นด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวด เขามองคำผา น้อยและคำปันที่กลับคืนสู่ร่างเสืออย่างช้าๆ ดวงตาของมันเป็นประกายวาววับในความมืด พร้อมที่จะพุ่งเข้าโจมทุกเมื่อ หากพวกมึงจะลองดีกับกูก็เข้ามา ผู้ใหญ่ดอนตะโกนก้อง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำปันในร่างเสือคำรามลั่น ราวกับตอบรับก่อนจะกระโจนเข้าใส่ผู้ใหญ่ดอนอย่างรวดเร็วและดุดัน ผู้ใหญ่ดอนในฐานะพรานเก่าผู้เจนสนาม ถึงแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดก็ทำให้เขากระโดดหลบพ้นคมเขี้ยวและกรงเล็บของเสือคำปันได้อย่างหุดหวิด เขายกปืนลูกซองในมือขึ้น ยิงใส่เสือตัวนั้นทันที ปั้ง ปั้ง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณ แต่กระสุนที่พุ่งทะลุอากาศกลับไม่สามารถทำอันตรายเสือคำปันได้เลยแม้แต่น้อย มันราวกับกำลังวิ่งเข้าใส่กำแพงเหล็ก กลางลำตัวของเสือตัวนั้นปรากฏรอยกระสุนเพียงรอยบุ๋มจางๆ ก่อนจะหายไปราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า คำผาหัวเราะ กระสุนธรรมดาไม่มีทางระคายผิวเสือเย็นได้หรอกผู้ใหญ่ดอน ผู้ใหญ่ดอนกัดฟันโกรธ เขารู้ดีว่าเสือเย็นมีอาคมคุ้มกาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารีบก้มลงหยิบย่ามที่สะพายอยู่ ร่ายคาถาอาคมบทหนึ่งลงไปบนลำกล้องปืนลูกซอง จากนั้นก็เป่าคาถาใส่กระสุนปืนที่บรรจุอยู่ในรังเพลิง เอาล่ะ พวกมึงจะต้องเจอของจริง ปั้ง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเปลวไฟที่พุ่งออกมาจากปากกระบอกปืนอย่างรุนแรง กระสุนที่เปี่ยมด้วยพลังอาคม พุ่งตรงเข้าใส่เสือคำปันอย่างจัง แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม เสือคำปันเพียงแค่สะบัดตัวเล็กน้อย ก่อนจะกลับมาจ้องมองผู้ใหญ่ดอนด้วยสายตาที่ดูแคลน ราวกับจะเย้ยหยันในความพยายามที่ไร้ผลของเขา คำปันค่อยๆเยื้องย่างเข้ามาหาผู้ใหญ่ดอนอย่างแช่มช้า แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ในขณะที่ผู้ใหญ่ดอนพยายามยัดกระสุนนัดใหม่เข้าสู่รังเพลิง มือของเขาสั่นเทาด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว เขารู้สึกได้ถึงความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ คำผาและไอ้น้อยยืนดูอยู่ห่างๆ ใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ พวกเขาเฝ้ารอคอยช่วงเวลานี้มานานแสนนาน เมื่อเสือคำปันเข้ามาใกล้จนจวนจะถึงตัว ผู้ใหญ่ดอนก็ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้เสียแล้ว กระสุนนัดใหม่ยังไม่ทันได้ยัดเข้าใส่รังเพลิง เสือคำปันจึงกระโจนเข้าขย่ำผู้ใหญ่ดอนทันที กรงเล็บแหลมคมตะปบเข้าที่กลางอกยังจัง เสียงเนื้อฉีกขาดดังสนั่น ร่างของผู้ใหญ่ดอนล้มลงไปนอนกองกับผืนทันที เป็นแผลฉีกเวอะหวะ เลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกมาอาบอาภรณ์ เสือคำปันไม่รอช้า มันใช้อุ้งเท้าหน้าเหยียบกดลงไปที่บาดแผลอย่างแรง ราวกับจะบดขยี้ลมหายใจสุดท้ายของผู้ใหญ่ดอน ผู้ใหญ่ดอน ผู้ที่ในอดีตเคยเป็นจอมโจรที่มีอาคมเข้มขลัง และขึ้นชื่อเรื่องความหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า แต่บัดนี้ร่างกายของเขากลับนอนสั่นสะท้านอยู่ที่พื้น ไม่ได้มีความหนังเหนียวอย่างเช่นที่เคยเป็น เขานอนหายใจรวยรินอย่างอ่อนแรง ดวงตาเริ่มพร่าเลือน คำผาเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ นั่งลงชันเข่า เขาเอื้อมมือไปจิกผมของผู้ใหญ่ดอนให้เงยหน้าขึ้นมามอง ใบหน้าของคำผาเต็มไปด้วยความสะใจและความแค้นที่สั่งสมมานานหลายสิบปี อาคมของแกมันเสื่อมไปตั้งแต่คืนก่อนเข้าป่าแล้วละไอ้ผู้ใหญ่ดอน ข้าทำพิธีล้างอาคม โดยใช้ผ้าเปื้อนประจำเดือน เอาไปโยนไว้บนหลังคาบ้าน ทีนี้ก็เตรียมตัวตายได้แล้ว <laughs> คำผากระซิบเสียงเหี้ยม ก่อนที่จะถอยออกมา และปล่อยให้เสือคำปันตะปบซ้ำ จนร่างผู้ใหญ่ดอนกระอักเลือดและแน่นนิ่งไปในที่สุด จบสิ้นกันเสียทีนะ เขาพรึมพรำเบาๆ เสือร้ายค่อยๆกลายร่างกลับมาเป็นชายหนุ่มคำปันเช่นดังเดิม ทั้งสามมองหน้ากันด้วยความยินดี ข่าวการตายของผู้ใหญ่ดอนและไอ้เด่น ชาวบ้านรู้แค่ว่าถูกเสือร้ายกัดตาย คำผาและไอ้น้อยยังคงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านโคกผาต่อไป โดยที่ชาวบ้านได้ยกตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านให้กับคำผา เพราะดูเหมือนจะเหมาะสมที่สุด ซึ่งนั่นมันได้สร้างความแค้นเคืองกับอดีตลูกสมุนของผู้ใหญ่ดอนอยู่ไม่น้อย เพราะพวกมันเชื่อว่าการตายของอดีตลูกพี่นั้นมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง หรือว่าการแก้แค้นครั้งนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น